สี่มหาเสน่ห์สะกดหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ให้ติดใจและติดตรึมค่ะ เป็นสี่สูตรลับเลยที่ใช้ได้ผลลัพธ์จริงมากๆนะคะสูตรสี่ออ่างที่เป็นสูตรมัดใจผู้ชายทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ข้อที่หนึ่งออ่างแรกก็คืออบอุ่นแน่นอน ข้อนี้คุณต้องมีเพราะนี่คือสูตรอีกหนึ่ง ingredient เป็นส่วนผสมหลักของความมหาเสน่ห์ใครที่จะวัดตนเองได้ว่าฉันเป็นคนมีเสน่ห์หรือเปล่า คุณต้องไปเช็คดูว่าคนที่อยู่ใกล้คุณเขา happy ไหมเขาสบายใจไหมเขากล้าเปิดใจให้กับคุณไหมทั้งผู้ชายของคุณด้วยแล้วก็คนรอบข้างคุณด้วย ลักษณะภายนอกที่ดูร้อนแรงยังไม่เท่าภายในที่อบอุ่น ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่มัดใจผู้ชายได้อยู่หมัดมากๆ ใครที่มีความอบอุ่นเป็นคุณลักษณะติดตัว คุณจะมีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นๆ เยอะมากเลย ข้อแรกเป็นคนใจกว้าง ไม่ตัดสินคนทำให้คนอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขทำให้เขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณได้ทุกเรื่อง ข้อนี้สำคัญ ไอ้การตัดสินนี่แหละจะทำให้คนไม่กล้าเข้าหาคุณ ครูคะ พวกเด็กน้อยเขาจะชอบเราจริงไหม เขาจะรักเราจริงๆไหมคะครูเนี่ย ถ้าคุณมีเรื่องนี้ครูบอกเลยเขาไม่ไปไหน ถ้าเขารับรู้ถึงความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ครูบอกเลยเขาไปไหนไม่รอด ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ทำให้เขาสบายใจ ครูบอกเลยนี่คือคีย์สำคัญ ถ้าคุณทำให้ใครสบายใจกับคุณมากที่สุด ให้เขาปลอดภัยให้เขารู้สึกสบายใจมากๆ คนนั้นจะตกหลุมรักคุณได้ง่ายมากเลย คือทำให้เขาแบบ happy สบายใจทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย พอได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนว่าคุณทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นน่ะ ถ้าคุณทำให้ชีวิตเขายากเขาจะรู้สึกแบบต่อต้านคุณ อยู่ด้วยกับคุณก็อารมณ์ไม่ค่อยดีหงุดหงิดเหวี่ยงวีน โอ้ยฟาดงวงฟาดงาถูกไหมอันนี้มันคือพลังแห่งความร้อนอ่ะต่อไปอที่สองก็คือออารมณ์ระดับสูง หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ไม่ว่าใครก็ยอมสยบให้กับคุณ อารมณ์ระดับสูงคือแบบไหน อารมณ์ที่มีความสุขความพรั่งพรูด้วยความสนุกสนาน ความเบิกบาน อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อารมณ์ที่แบบเชิงลบคอยตัดสินกันคอยด่ากันคอยจับผิดกันคอยนั่นโน่นนี่ อันนี้คืออารมณ์ระดับต่ำคีย์ของมหาเสน่ห์คือ happy เท่านั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องสนุก ไม่ว่าสภาวะอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้กูสนุกก่อนเลยเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ไม่ว่าคุณกระทำกับตนเอง หรือว่าคนอื่นกระทำกับคุณก็แล้วแต่คุณต้องตัดสินใจ ตัดสินใจอะไร มีความสุขหรือมีความทุกข์ขึ้นอยู่กับคุณ อารมณ์ซาบซึ้งด้วยอันนี้สำคัญ อารมณ์ซาบซึ้งคืออารมณ์เห็นอะไรก็ดีงามไปหมดโอ้ซาบซึ้งขอบคุณคำว่าซาบซึ้งคือรู้สึกตื้นตันปลาบปลื้มรู้สึกเหมือนได้รับชีวิตฉันดีจังเลยฉันขอบคุณชีวิตฉันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ซาบซึ้งมันเป็นแบบนี้อที่สามก็คืออิสระ อันนี้เรื่องนี้สำคัญนะคะ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ชอบผู้หญิงที่มีอิสระทางอารมณ์ อิสระทางร่างกายและจิตใจ ผู้หญิงที่มีความอิสระจะมีความเป็นผู้ชายในตัวสูง สูงแต่ยังเป็นหญิงอยู่ ผู้หญิงที่คอยทิ้งตัวให้ผู้ชาย พึ่งพาผู้ชายตลอด ต้องรอให้ผู้ชายมาปั๊มหายใจ ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายลำบากใจ อยู่ด้วยแล้วเหนื่อย คำว่าอิสระคือไม่หมกมุ่นกับผู้ชายหรือความรัก ชีวิตนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะ ไม่ใช่มีแค่เรื่องผู้ชาย ไม่ใช่มีแต่เรื่องของความรัก ในชีวิตฉันมี part อีกหลาย ๆ ส่วนในชีวิตเยอะแยะมากมายเลย เป็นผู้หญิงที่เปิดกว้าง ให้อิสระกับตนเอง ไม่มีความกลัวด้วยอะ สองจุด จุดสอง ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่กลัวอะไรบ้าง ไม่กลัวผู้ชายไม่รัก ไม่กลัวผู้ชายไม่ตอบสนอง ไม่กลัวว่าจะไม่มีแฟน ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ชีวิตโคตรเป็นอิสระ ชีวิตโคตรดี คีย์ที่จะกำจัดความกลัวของคุณได้ดีที่สุดคือ ไม่ว่าอะไรในโลกนี้จะเกิดขึ้น ฉันจะไม่เป็นไร ไปเขียนติดฝาบ้าน ทุกอย่างจะดีสำหรับฉันเสมอ อสุดท้ายคืออนาคตไกล ผู้หญิงที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีจะดึงดูดผู้ชายที่มีคุณภาพดีเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะน้อยใหญ่ครูไม่พูดถึงแล้วนะ น้อยๆเนี่ยหนุ่มน้อยๆเนี่ยคุณภาพสูงก็เยอะ หนุ่มน้อยโตกว่าอายุก็เยอะด้วย หนุ่มน้อยที่มีวุฒิภาวะสูงโตกว่าคุณก็เยอะด้วย คุณจะดึงดูดผู้ชายแบบนี้เข้ามา ถ้าคุณสร้างคุณภาพชีวิตของคุณให้มันดี อนาคตของคุณมันต้องไกล ชีวิตของคุณคุณใช้แบบไหน ไม่ได้รักตนเอง คุณภาพชีวิตดีสื่อถึงการที่ว่ารูปแบบชีวิตของตนเองในทุกๆช่วง คุณไม่อยากจะทำให้ชีวิตในแต่ละช่วงของคุณเป็นเป็นช่วงเวลาแห่งความที่แบบเสียดายในการที่คุณมองย้อนกลับมาแล้วโหไม่น่าเลยช่วงนั้นไม่น่ากินเยอะเลย you are what you eat คุณกินอะไรอนาคตคุณเป็นแบบนั้น คุณอ่านหนังสือแบบไหนอนาคตคุณจะเป็นแบบนั้น คุณภาพชีวิตของคุณมันต้องเลิศ สี่จุดสอง พัฒนาทุกวัน ไม่ได้สอนหาผู้ชายอย่างเดียว ไม่ได้สอนมาอ่อยแค่ผู้ชายอย่างเดียว สอนให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้เอาไหม พัฒนาชีวิตทุกวัน อ่านหนังสือเยอะๆ ไม่ใช่ใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาเยอะๆ หาความรู้ทุกวัน พัฒนาตามโลกให้ทัน เนี่ยแหละคือสิ่งที่ที่เราสร้างชีวิตตนเองให้เหนือกว่า มีเป้าหมายในชีวิต จะไปที่ไหน จะทำอะไร มีอะไรที่มากกว่าผู้ชายบ้าง เอาความคิดที่วนเวียนอยู่แต่กับว่าทำไงผู้ชายจะติดใจ ทำไงผู้ชายจะรักเนี่ย เอามาทำชีวิตตนเองให้ดีดี ถ้าคุณชีวิตดีแล้วคุณจะเป็นพลังแห่งการดึงดูดที่เข้มข้น คุณจะดูดได้ง่ายมากเลย คุณไม่สังเกตหรอว่าทำไมผู้หญิงประเภทที่แบบไปที่ไหนใครก็ติดใจ เข้าไปแล้วรังสีรัศมีแผ่ซ่านถึงความเสน่ห์ของเธอ ครูบอกเลยมันโคตรเจ๋งอะ